มีการหลายภาคส่วนเองนะคะมีการเตรียมความพร้อมที่จะมีการก่อนประกอบพิธีฮัจญ์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ
โดยคณะทำงานสำนักงานเพื่อกิจการฮัจญ์ได้ลงพื้นที่ทุ่งอารอฟะมุสตาลีฮะค่ะและทุ่งมีนาเพื่อตรวจความพร้อมของสถานที่ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีฮัจญ์จริงในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ของการประกอบพิธีฮัจญ์ก็คือการมาวูกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์การเก็บกรวดหินที่ทุ่งมุสดาลิฟะห์และไปค้างแรมที่ทุ่งมีนารวมไปถึงไปขว้างเสาหินนะครับโดยวันนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการลงพื้นที่ดังกล่าวเพื่อที่จะต้อนรับฮุจญาจที่จะมาถึงในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับคณะทำงานสำนักงานเพื่อกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยดร.ปริญญาประหยัดทรัพย์หัวหน้าสำนักงานลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการรองรับฮุจญาจไทยในช่วงวันสำคัญของพิธีฮัจญ์โดยเริ่มจากจุดแรกคือที่ทุ่งอารอฟะห์ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยได้รับการจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสามมักตับได้แก่มักตับที่เจ็ดสิบเก้าสำหรับฮุจญาจจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย คนมักตับเจ็ดสิบหกสำหรับฮุจญาจประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนและมักตับที่แปดสิบเอ็ดสำหรับฮุจญาจประมาณ สี่ร้อย คนส่วนมักตับที่เจ็ดสิบเก้ามีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนเพื่อบริหารจัดการกลุ่มผู้แสวงบุญจำนวนมากได้อย่างเหมาะสมโดยแต่ละโซนมีผู้นำกลุ่มประจำส่วนมักตับที่แปดสิบเอ็ดจะพักร่วมกับฮุจญาจจากต่างประเทศโดยใช้ผู้นำกลุ่มเดียวกันกับมักตับที่เจ็ดสิบหกเพื่อประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ทุกปีก็ก็มีการเตรียมความพร้อมและอีกอย่างก็คือเราใช้ช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นก็ เป็นระยะเวลา สั้นแค่นั้นเองนะครับ และก็ ใน บางพื้นที่ของอาราฟาเนี่ยก็มีการปูพื้นและก็หลังจากนั้นก็ปูพรมอีกด้วย นะครับคิดว่าในพื้นที่อาราฟาเนี่ย เป็นห่วงเวลาที่สั้นนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาและส่วนความพร้อมของแอร์ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็มีความพร้อมในระดับระดับหนึ่ง
อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงสำคัญในปีนี้คือการแจกก้อนกรวดสำหรับพิธีขว้างเสาหินตั้งแต่ที่ทุ่งอารอฟะห์โดยเจ้าหน้าที่ได้บรรจุกรวดถุงล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดและความเสี่ยงในการเก็บกรวดที่ทุ่งมุสดาลิฟะห์ สำหรับที่ทุ่งมุสดาลิฟะห์ซึ่งเป็นจุดพักแรมชั่วคราวของฮุจญาตขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดเตรียมพื้นที่โดยฮุจญาตชาวไทยจะอยู่ร่วมกับฮุจญาตจากเอเชียโดยพื้นที่จะมีการปูพรมเรียบร้อยเพื่อความสะดวกสบายของฮุจญาต
ความพร้อมในตอนนี้ก็คือเขาจะพยายามที่จะแบ่งโซนกันโซนนะครับแต่ว่าตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโซนของชาติคนเอเชียหมายถึงว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประกอบด้วย ประเทศไทยประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียและอาจจะมีต่างชาติที่ที่มาผสมโรงนิดนึงครับแต่ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของห้องน้ำตัวนี้ก็โอเคแล้วครับเป็นห้องน้ำสองชั้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีห้องน้ำหนึ่งชั้นด้วยไว้อาบน้ำละหมาดไว้เตรียมการ เพื่อที่จะละหมาดใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนการปูพรมครับก็คือเขากำลังเร่งดำเนินการอยู่คาดว่าจะเสร็จภายในวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้
<laughs> จุดสุดท้ายคือทุ่งมีนาซึ่งในปีนี้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่โดยได้ติดตั้งหลังคาบังแดดตลอดแนวทางเดินเพื่อความสะดวกในสภาพอากาศร้อนแรงของซาอุดีอาระเบียภายในเต็นท์มีการติดตั้งแอร์ติดผนังเพื่อเพิ่มความเย็นสบายแก่ฮุญญัตนอกจากนี้ยังมีการสร้างห้องน้ำแบบสองชั้นโดยชั้นล่างออกแบบพิเศษสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการขณะที่ชั้นบนเป็นห้องน้ำทั่วไปพร้อมจุดอาบน้ำละหมาดที่ครบครัน ด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานไทยและทางการซาอุดีอาระเบียทำให้การเตรียมความพร้อมสำหรับฮุญญาจไทยในปีนี้เป็นไปอย่างระบบและมีประสิทธิภาพเพื่อให้ผู้แสวงบุญสามารถประกอบพิธีฮัจญ์ได้อย่างราบรื่นปลอดภัยและสมบูรณ์แบบตามหลักการศาสนาอิสลามทั้งนี้สำหรับเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยมีกำหนดจะลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้โดยคาดว่าการปรับปรุงและจัดเตรียมสถานที่จะแล้วเสร็จทันตามกำหนดรองรับการปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกขั้นตอน ในขณะนี้นะครับฮุญญัตบางส่วนก็ได้เดินทางมาถึงที่นครมักกะฮ์เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับโดยฮุญญัตดังกล่าวนั้นก็ได้มีการประกอบคุณงามความดีต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการประกอบพิธีอุมเราะห์ในขณะเดียวกันนะครับก็ยังได้มีการศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ให้ถูกต้องสมบูรณ์ในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการแบ่งฝ่ายต่างๆในการที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้แสวงบุญทุกคน อาหมัดรอดีเบนเจฮะศูนย์ข่าวฮัจญ์ไทยกรมประชาสัมพันธ์รายงานจากทุ่งอาราฟะห์นครมักกะฮ์ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย